แต่ที่จริงแล้ว
เงียบๆนะเงียบ
ทางเจ้าภาพ ผู้รับผิดชอบโดยตรงก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ ผู้ใหญ่สุทัศน์จรัสแสง แกก็ขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือ ทั้งสิบหกหมู่บ้านนั่นแหละมาให้ช่วยค้นหา ซึ่งไม่เกี่ยวกับมูลนิธิ ที่ว่ากับเรานะมันเป็นมูลนิธิ
จุดนิ่ง
มูลนิธิผู้หญิงคนหนึ่ง เราไม่เอ่ยชื่อเนาะ แล้วทีนี้ได้ประสานไปแล้วเขายินดีต้อนรับ ดีด้วยซ้ำที่เราออกไปค้นหาช่วยเขา แล้วก็เราเตรียมกับข้าวตอนนี้เขาประชุมรออยู่ ก็เลยอยาก ประสานทางลุงว่าจะเอากับข้าวไปก่อนให้เขาขึ้นเขาไปก่อนเพราะว่าเขาจะไม่ลงมากินข้าวที่เก่า จะกินข้าวอยู่ที่ป่าเลยวันนี้
มันถูกต้องเนาะ
ได้ประสานเรียบร้อยแล้วทางอำเภอก็มีหนังสือเรียบร้อยขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์
ใคร ยูทูบเบอร์ใครจะไปก่อนคิดว่าอยากจะไปกับชุดเจ้าหน้าที่ก็ไปก่อนได้
ถ้าเราไปสมทบเราก็ เช็คคนแล้วก็ขึ้น
เอาเต็มกระดาษไปเช็คชื่อเลย
เออ เช็คชื่อคนที่ไป
ถือไปด้วยแล้วไว้ข้างล่างด้วย
เพราะว่ากลัวคนที่ไปจากเราจะหลง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่เอาเอาเอาคำนี้ก่อนอ่าพ่อผู้ใหญ่พูดเลยว่าขอความร่วมมือลุงพลพร้อมยูทูบเบอร์ ไว้ในไลฟ์ในคลิปเลยอันแรกเลยครับครับเชิญเลยครับ
ทางในฐานะผมเป็นผู้นำเนาะได้รับหนังสือจากทางอำเภอเรียบร้อยแล้วก็ขอความ ร่วมมือกับลุงพลแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ทุกท่านที่จะ สามารถที่จะไปหาคุณตาได้ ก็ขอเชิญนะครับอยู่ที่จุดเลย ศูนย์อำนวยการเต็นท์มีเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ประสานทางผู้นำที่รับผิดชอบ ในการค้นหา ในรอบนี้เรียบร้อยแล้ว ทางฝ่ายโน้นเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับ เขาไม่ถือว่าเราไปจุนจ้านไปอะไรเพราะว่าเราไปช่วยด้วยใจ ครับเขายินดีต้อนรับนะครับในฐานะผมเป็นผู้นำวันนี้ไม่ได้ไป
มอบหมายให้ลุงพลแล้วยูทูบ
จะรื้อบ้านยาย
ครับ
ส่งวัดพระอาจารย์สมบัติ เพราะว่าได้ถวายบ้านยายให้ พระอาจารย์สมบัติเรียบร้อยแล้ว
ขอเชิญลุงพลครับลุงพลครับ
ไม่เป็นไร ลุงพูดไปแล้ว ไม่ต้องแต่แค่ไหนแค่นั้น กินข้าวแล้วก็ไปค่ะ
ครับปิดคลิปสั้นๆ
นี่ไง
ก็ส่วนลุงพลเองนะครับก็ได้พูดไปแล้วเนาะตอนต้นคลิปนะครับที่ลุงพลพูดนะครับว่า อ่ามันมี บุคคลที่ บอกไม่น่าเป็นเยี่ยงอย่างบอกตรงเลยนะครับว่า เพราะว่า สิ่งที่พวกเราไปกันเนี่ย เราไปค้นหาคุณตา
กินข้าวครับโอเคพูดไม่ได้
โอเคค่ะโอเค
สำหรับคลิปนี้นะทุกคนหันมาที่ป้าค่ะไปเหมือนเดิมค่ะสู้ๆค่ะทุกคนเราจะหาคุณตาให้เจอนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะคะทานข้าวให้มีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ไปต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนรักษาสุขภาพโควิดเยอะค่ะป้าไม่ใส่
แทนพ่อผู้ใหญ่
ป้ากินข้าวอยู่
ป้ากินข้าวอยู่นะคะป้าไม่ได้ใส่แมสป้ากินข้าว
เจอกันบนเขานะคะ
เจอกันบนเขาไป
ก็ขอเรียนเชิญยูทูบเบอร์นะครับที่มีแรงนะครับเชิญที่
ยอดเลยค่ะ
ค้นหาเหมือนเดิมครับเจอกันบนเรา
นี่นะคะคือความคิดของผู้นำความคิดของผู้นำ
ไปไม่ไป
เขาลงกันหมดแล้ว
สามนาที
สามนาทีนะ
ต้องเจอ